สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนจะมาแนะนำนะคะสำหรับครีมบำรุงผิวนะคะที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ทั้งตอนเช้านะคะแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง แนะนำให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะคะทุกๆคนนะคะที่อยากจะรู้ว่าตัวไหนนะคะเป็นตัวที่มนใช้แล้วก็เป็นตัวที่รักที่โปรดมากที่สุดในไอเทมนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะทั้ง ตัวบำรุงกลางวันกลางคืนแล้วก็มีเซรั่มบำรุงผิว นะคะ โอเค เซรั่มตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มคอลลาเจนนะคะตัวของเรานะคะเป็น pure คอลลาเจนอย่างดีเลย นะคะเป็นเซรั่ม pure คอลลาเจนมีคุณสมบัตินะคะนะคะในการช่วย ยกกระชับผิวแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย เต่งตึงนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องคอเหี่ยวคอย่นก็สามารถทาตรงบริเวณช่วงลำคอได้ด้วยบางคนนะคะบำรุงแต่ผิวหน้านะคะบำรุงเฉพาะแค่ผิวหน้าผิวหน้าขาวใสแต่ว่าตรงคอเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นริ้วแบบเป็นเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเยอะมากๆนะคะสิ่งนี้สำคัญมากนะคะสำหรับสาวๆที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยก็มีการลดน้อยถอยลงนะคะระบบ การสร้างคอลลาเจนของร่างกายเราเนี่ย นะคะมันจะค่อยๆลดน้อยลงเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งนะคะที่ช่วยได้ก็คือการทาเซรั่มหรือว่าทาครีมที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนิก นะคะซึ่งช่วยในการโอบอุ้มผิวแล้วก็ยกกระชับผิวให้แบบ ให้ตึงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผิวแบบลิฟตึงขึ้นแล้วเวลาทาให้เราแบบ ลิฟขึ้นอย่างนี้ นะคะลิฟขึ้นแบบนี้แบบยกแบบไปตามแรงโน้มถ่วงของผิวไปเลยนะคะส่วนใหญ่เซรั่มตัวนี้มนจะเน้นบริเวณรอบดวงตาเป็นพิเศษคือกดมาเนี่ยประมาณสองปั๊มเนี่ยเกลี่ยรอบดวงตาเกลี่ยแล้วก็ยกขึ้นเกลี่ยแล้วก็ยกขึ้นนี่คือเซรั่มที่เน้นเกี่ยวกับริ้วรอยนะใครมีปัญหาเรื่องรอยย่นที่หน้าผากนะคะให้ทาแล้วก็นวดนวดนวดวนๆไปนะคะใครมีปัญหาเรื่องร่องแก้มให้ทานะคะตัวนี้คอลลาเจนขวดเล็กนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครอยากได้สินค้าติดต่อเข้าไปในเพจบ้านครีมได้เลยพิมพ์เข้ามานะคะว่าบ้านครีมจะขึ้นเป็นโลโก้บ้านครีมนะคะบ้านครีมเฉยๆภาษาไทยนะคะส่วนตัวนี้เป็นอัลฟานะคะคือตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อหน้าปรุนะคะหน้าเป็นหลุมสิวเยอะๆหน้าแบบ มีรอยแผลเป็นจากการแกะสิวเยอะๆนะคะแล้วมีจุดด่างดำแนะนำให้ใช้ตัวตัวนี้ส่วนตัวกลางคืนจะเป็นตัวนี้นะคะใช้ดีมากนะคะก็คือเมลัสมา